สวัสดีค่ะทุกคน คราวนี้ Wherever We Go จะขอแนะนำคาเฟ่แนวโฮมมี่ที่มีคอนเซปต์ Dog Friendly Cafe เอาใจคนรักหมาที่สามารถพาน้องหมาตัวโปรดมานั่งชิลด้วยกันได้ ที่ The Running Dog Cafe ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในละแวกใจกลางกรุงที่สาทรซอย 10 นี่เองค่ะ The Running Dog Cafe มีตัวร้านเป็นอาคารตกแต่งด้วยปูนและไม้เป็นหลัก โดยจะเน้นสีขาวและ earth tone เพื่อสื่อถึงความเป็นกันเอง และได้แบ่งพื้นที่นั่งออกเป็น 2 โซน คือโซนด้านในอาคารที่ให้กลิ่นอายเหมือนคาเฟ่ญี่ปุ่นหน่อยๆ ด้วยการดีไซน์ตกแต่งร้านที่เลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้โทนสีอบอุ่น และมีมุมให้เลือกนั่งหลากหลายแบบด้วยล่ะค่ะ ส่วนโซนด้านนอกทางร้านจัดเป็นมุมเล็กๆ ท่ามกลางบรรยากาศสบายๆ ใต้ต้นมะม่วงแสนร่มรื่น ซึ่งพื้นที่ด้านนอกนี้เองค่ะที่เปิดโอกาสให้ลูกค้าได้ใช้เวลาชิลเอาท์กับน้องหมาของตัวเอง และที่นี่เขายังมีสนามหญ้าที่เป็น Dog Yard เล็กๆ ซึ่งเป็นพื้นที่แห่งความสุขที่สามารถให้น้องหมาได้วิ่งเล่นกันได้อย่างไม่มีวันเบื่อเลยล่ะค่ะ คาเฟ่แห่งนี้เราขอบอกเลยล่ะค่ะว่าเหมาะสำหรับคนที่รักสุนัขโดยเฉพาะ เพราะที่นี่มีพื้นที่สำหรับแฮงเอาท์ที่ให้บรรยากาศเป็นกันเอง ไม่ว่าจะนั่งจิบเครื่องดื่ม นั่งทานขนม นั่งทานอาหาร หรือเล่นกับน้องหมา ก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเหมือนอยู่บ้านเลยทีเดียวล่ะค่ะ The Running Dog Cafe จะให้บริการเมนูอาหารซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอาหารไทยที่เสิร์ฟมาร้อนๆ รสชาติอร่อย และยังมีโฮมเมดไอศครีม เครื่องดื่มหลากหลายชนิด รวมถึงเบเกอรี่ไว้ให้บริการอีกด้วยล่ะค่ะ The Running Dog Cafe เปิดให้บริการทุกวันเวลา 11 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มนะคะ การเดินทางมาที่นี่ถ้ามาโดยรถยนต์ส่วนตัวทางร้านมีบริการที่จอดรถด้วยนะคะ ถ้ามาโดย BTS ให้ลงที่สถานีช่องนนทรีแล้วสามารถเดินมาที่สาทรซอย 10 เข้ามาในซอยไม่ไกลก็จะเจอร้านอยู่ทางขวามือเลยล่ะค่ะ ถ้าเพื่อนๆมองหาที่นั่งเล่นนั่งชิลนั่งทำงานหรือทานอาหาร และมีที่วิ่งเล่นสำหรับน้องหมาในช่วงวันหยุดพักผ่อนสบายๆแล้วก็ The Running Dog Cafe ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะสำหรับคนรักหมาเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีน้องหมามาด้วยแต่อยากเล่นกับน้องๆหมาที่แวะเวียนมาที่นี่แล้วก็สามารถแวะมานั่งชิลที่นี่ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะคะ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Wherever We Go โดยการกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ที่วิดีโอของเราด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอวิดีโอของสถานที่อื่นๆต่อไปนะคะ ถ้าหากมีคำแนะนำหรือติชมอะไรแล้วก็ อย่าลืมบอกกันมาได้เลยนะคะ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมวิดีโอใหม่ๆของเราที่จะอัปโหลดทุกๆสัปดาห์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและขอให้ทุกคนเชื่อว่า บางครั้งความเงียบก็เป็นคำตอบที่ดีที่สุด แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ